อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กวาดก็มาอยู่กันที่ร้านมาเมซองนะคะ พุทธมณฑลสายสองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันเลย ขับรถเข้ามานะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะตกแต่งเหมือนอยู่ feel ต่างประเทศเลย ถ้าไม่ติดว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนนะคะ มีมุมถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ถ่ายเพียบเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดรถเพียงพอนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ มีที่วัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปในโซนด้านในของทางร้านด้วย ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ซอยข้างๆตามป้ายไปได้เลยค่ะ สำหรับสายถ่ายรีวิวต้องมาแจ้งขอถ่ายทำกับทางร้านก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนลูกค้าท่านอื่นๆ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สั่งอาหารนะคะ มีทั้งเมนูของคาวแล้วก็ของหวานเพียบเลยนะคะ ส่วนถัดไปด้านนู้นจะเป็นโซนนั่งทานด้านในสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบนั่งด้านนอกนะคะ ส่วนโต๊ะที่กวาดนั่งจะอยู่ด้านนอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้แดดไม่ค่อยร้อนแล้ว โซนด้านในก็ตกแต่งน่ารัก มีความ prop หนังสือ prop ดอกไม้นะคะ มีทั้งเค้กป้อนแบ่งชิ้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเค้กใบเตยนะคะ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะ ส่วนเค้กหรือว่าชีสเค้กที่ต้องการความเย็นนะคะ เขาก็จะจัดเรียงไว้ในตู้แบบนี้ค่ะ มีหลายรสให้เลือกอยู่เลยก็ประมาณนี้ค่ะ เอ้าเจอใครไม่รู้หน้าคุ้นๆนะคะ
รอกระเป๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กิฟต์กับพี่ต่อยนะคะ ค่ะ แล้วเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็จะมีคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ แล้วก็โกโก้เย็นค่ะ ให้ความเข้มข้นมากเลย ที่น่าแปลกใจนะคะ พี่สาวของเรากินน้ำดื่มออร่าปกตินะคะ เป็นไงบ้างคะ
อืม ได้กลิ่นคาราเมลชัดเจนค่ะ หวานหอมคาราเมลมาก โอเคค่ะ
อืม อร่อยมีช็อกโกแลตติดลิ้นอยู่ด้วย อาหารจานแรกเราก็มาแล้วนะคะ จะเป็นสปาเกตตี้ครีมทัฟเฟิลเบคอนค่ะ
มันแยกเส้นกันนะคะ because of เส้นมันติดกันมากเลยค่ะ กินมากเลยค่ะ
โมากนะคะ เส้นหนุบหนับคำแรก อืม
อืม อืม รสชาติดีกว่าการกินเดี่ยวๆ
จานถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสลัด smoked salmon นะคะ ค่ะ และจานที่สามของเรานะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชเปิดหน้า smoked salmon นะคะ ก็อาหารมาไม่ช้านะคะ ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นของกวาดนะคะ สปาเกตตี้ครีมเห็ดราดเอ่อไข่ออนเซนนะคะ ข้างบนจะเป็นเห็ดนะคะ แล้วก็ตรงนี้คาโบนาร่าอุ้ยเยอะมาก อืม หอมเห็ด แล้วก็ครีมครีมคาโบนาร่านะคะ อู้ มันต้องจูซี่แน่ๆเลย เราก็จะคลุกกันนะคะ เอา อลังการมากนะคะ
มันร้อนเหรอต้องเป่านะ
อืม ไม่ร้อน อืม อืม อร่อย ลองชิมสลัด smoked salmon เยอะไป อืม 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 ค่ะสำหรับ session ของคาวนะคะ เอ๊ะอันนี้จานอะไรนะ ไม่รู้นะคะ นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย มีแค่มะนาวซีกเดียวนะคะ และอันนี้ก็คือไม่เหลือเหมือนกันค่ะ การันตีความอร่อยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับ session ของหวานของเรานะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตโกดิว่าเค้กนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะก็จะเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ อันนี้เมนูอะไรนะคะ
Morning Tea ค่ะ เป็น Earl Grey ค่ะ
มัน จานก็ไม่งกไส้หลับเลยค่ะ ให้มาเป็นเหยือกอย่างนี้เลย เติมได้ตามใจชอบนะคะ
ชาหอมมากค่ะ เยี่ยม นุ่มอ่ะ มีความ soft อ่ะ เงบ มีความ soft แล้วก็เหนียว อืม
อืม อืม ชีสเค้กก็คือเนื้อแน่นๆเลย เราก็จะขโมยบลูเบอรี่ตรงนี้นะคะ สักหนึ่งก้อนแปะลงไป โอเค ฝังมันเอาไว้แล้วเราก็จะตักซอสบลูเบอรี่นะคะ โปะอีกนิดนึง จะตักขึ้นมากินยังไงเนี่ย นี่ หวานเจี๊ยบเลยถ้าไม่มีบลูเบอรี่เนี่ย อันนี้คือตัดเปรี้ยวตัดนะคะ รวมๆแล้วคือดี และสำหรับค่าอาหารของมื้อนี้นะคะ อาหารคาวจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ของหวานนะคะ รอบสองของเราจะเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับคาเฟ่ร้านมาเมซองนะคะ เป็นคาเฟ่ที่เงียบสงบนะคะ แต่ว่าก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยจัดสรรที่นั่งให้เยอะมากเลยค่ะ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เตรียมชาร์จแบตเพื่อที่จะไปทำงานต่อนะคะ ถ่ายรูปได้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ท้ายคลิป สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กวาดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กวาดด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย